แนวคิดสำคัญ แปด ข้อ ที่มีผลต่อความมั่งคั่งร่ำรวย ทำไมบางคนถึงดูดเงินทอง และความมั่งคั่งเข้ามาในชีวิตได้อย่างง่ายดาย บางทีคำตอบอาจไม่ได้อยู่แค่การทำงานหนัก หรือการหาเงินให้มากขึ้น แต่อยู่ที่พลังงาน และจิตวิญญาณของคุณเอง เราจะมาค้นพบแนวคิดสำคัญ แปด ข้อ ที่จะช่วยพัฒนาจิตวิญญาณของคุณ เพื่อเปิดรับความมั่งคั่งอย่างแท้จริง หนึ่ง เชื่อมั่นในความอุดมสมบูรณ์ของจักรวาล ถ้าเราเชื่อว่าโลกนี้เต็มไปด้วยความอุดมสมบูรณ์ โอกาสก็จะหลั่งไหลเข้ามาแบบที่เราอาจคาดไม่ถึง เริ่มฝึกพูดกับตัวเองทุกวันว่า ฉันมีความมั่งคั่งอยู่รอบตัว สอง ฝึกสำนึกบุญคุณและขอบคุณทุกสิ่ง การขอบคุณสามารถเปลี่ยนคลื่นพลังงานของเรา ให้เป็นพลังงานด้านบวกได้อย่างแท้จริง ที่จะสามารถดึงดูดสิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตได้ สาม กำจัดความเชื่อเชิงลบเกี่ยวกับเงิน คุณอาจเคยได้ยินคำพูดว่า เงินเป็นสิ่งไม่ดี แต่เงินไม่ได้เป็นสิ่งดีหรือไม่ดีโดยตัวมันเอง ลองพูดกับตัวเองทุกวันว่า เงินคือพลังที่ช่วยให้ฉันสร้างสรรค์สิ่งดีๆ สี่ เชื่อมต่อกับพลังงานแห่งความมั่งคั่ง ผ่านการทำสมาธิ สมาธิคือวิธีที่เราสามารถเชื่อมต่อกับกระแสแห่งความอุดมสมบูรณ์ได้ ลองตั้งจิตให้แน่วแน่กับเป้าหมายแห่งความมั่งคั่ง แล้วพูดคำยืนยันเชิงบวกเช่น ฉันเปิดรับความมั่งคั่งจากทุกแหล่ง ห้า การให้โดยไม่หวังผลตอบแทน จักรวาลทำงานบนกฎของการให้และรับ โดยเราต้องเริ่มจากการเป็นผู้ให้ก่อน โดยไม่ต้องเป็นเงินเสมอไป โดยเราจะรู้สึกถึงความมั่งคั่งที่แท้จริงในจิตใจ และพลังงานนี้จะดึงดูดสิ่งดีๆเข้ามา หก ใช้เงินด้วยความสุข โดยไม่กลัวการใช้จ่าย เงินเป็นพลังงานที่ตอบสนองต่อความรู้สึก ถ้าเราใช้เงินด้วยความกลัวว่ามันจะหมด เงินก็จะไหลออกไปโดยไม่ย้อนกลับ แต่ถ้าเราใช้เงินด้วยความสุขและขอบคุณ เงินจะหมุนเวียนกลับมาหาเราเสมอ เจ็ด ตั้งเป้าหมายและการลงมือทำ ความมั่งคั่งไม่ได้เกิดขึ้นจากการนั่งรอปาฏิหาริย์ แต่มันเริ่มจากการตั้งเป้าหมายที่ชัดเจน และลงมือทำในสิ่งที่สามารถเริ่มทำได้ทันที แปด อยู่กับปัจจุบัน และปล่อยวางความกังวล ความกลัวและความกังวล ทำให้คุณดึงดูดสิ่งที่ไม่ดีเข้ามาในชีวิต การกังวลเกี่ยวกับอนาคต หรือเสียใจในอดีต ทำให้เราหลงลืมปัจจุบันที่กำลังเกิดขึ้นอยู่ตรงหน้า อย่าลืมว่าความมั่งคั่งไม่ได้หมายถึงแค่ตัวเลขในบัญชี แต่คือพลังงาน ความสุข และความสมดุลในชีวิตของเรา